สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องตาล Channel ครับ วันนี้พามาดูน้ำท่วมครับ อันนี้ก็เป็นเขาเขตของจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ อันนี้ผมมาดูน้ำมันไหลครับน้ำไหลครับอย่างแรงเลยพี่น้อง เข้ามาเราชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ น้ำมันหมุนครับพี่น้อง โอ้ไหลไปหนึ่งครับ มันเป็นอันของจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นเขตจังหวัดบุรีรัมย์ ขามไปพุ่นกับเป็นบ้านผมครับพูน ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาครับพี่น้อง ยังบ่มืดเลยครับ กำลังจะตกดิน นี่ครับ บรรยากาศท้องฟ้า นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเสาไฟฟ้าครับดูน้ำมันไหลครับ ดูครับพี่น้องเออเป็นตาหยานเป็นตาหัวเทเดนี่ มันขึ้นฝนกับตกครับ แต่หน้าเขาบ่ท่วมครับเป็นบางเป็นบางจุดครับ แต่ว่าผม เป็นบางจุดบางจุดที่ว่าอยู่แถวนี้ ท่วมหมดครับติดเอาอนามแบบนี้ครับติดลำเขาเอิ่นลำสะแทดครับพี่น้อง น่าจะเป็นอำเภอโพธิสงฆ์ครับ ถามไปนี่ เป็นจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เขตใครเขตมันครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ มันก็จะไหลออกมาครับมันหล่นครับพี่น้อง เออ ทั้งที่โควิดไหนที่น้ำท่วมนะพี่น้องเอ้ยผมเป็นกำลังใจทุกคนเด้อ ยังไงก็ สู้ๆกันไปพี่น้องไงผมก็สู้คือกันแหละ อย่าไปท้อกับมันพี่น้อง มันมามันก็ต้องลดได้ครับน้ำมันมาท่วมจนวันตายอยู่ครับ ทุกคนอย่าไปท้อครับพี่น้อง ต้องสู้ไปนำกันครับ เป็นกำลังใจให้นำกันครับ ครับดูมันไหลครับนี่ โอ้เป็นตากลัว เขตอื่นน้ำท่วมหมดครับเขา แต่เขตนี้ยังครับ แต่ว่าไม่ได้ท่วมไอ้พวกที่แถวติดเหมียงครับติดน้ำ เดี๋ยวผมพามาดูทางนี้พี่น้อง นี่ครับ ฮะ ไหนโอ้หมุนด้วยครับ น้ำมันไหลออกครับพี่น้องเอ้ย นี่เป็นน้ำครับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรดูครับ ก็ขอลงคลิปเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองนะครับเด้อผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับก็สู้ๆกันไปครับพี่น้อง อุปสรรคมันก็ต้องมีทุกอย่างครับ นี่ครับพี่น้อง มันมาแล้วมันก็หลดได้ครับแล้วมันก็แห้งได้ เวลาถึงเวลาน้ำท่วมมันก็ท่วมตามฤดูมันแหละครับพี่น้องไงห้ามบ่ได้ครับ นี่ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ